ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพร้อมออกเดินทางไปที่
ตลาดกรีนวินเทจ
อย่า
เมื่อกี้เมื่อกี้เจปูนพาข้ามมา เพราะว่าไม่มีใครข้ามถนนเป็นสักคน
อ่าล็อกของร้านชาเรานะคะ จะอยู่ที่ล็อก สองศูนย์สาม นะคะ
เราถึงร้าน Liucha เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ พี่กล้วยเป็นเจ้าของร้าน Liucha สาขารัช